ต่อกันที่คู่ที่ 3 กับศึกอังกฤษ FA ครับระหว่างแมนยูพบเชลซี ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อเสมอควบครึ่ง อังกฤษ FA ครับเกมในรอบรองสุดท้ายแข่งกันที่สนามกลางเวมบลีย์สเตเดียมโดยแมนยูภายใต้การนำทีมของโอเลกุน่าโซชากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจอยู่แล้ว เกมนี้มีปัญหาการจัดทัพเพียงแค่ฝั่งแบ็กซ้ายเท่านั้น ซึ่งเกมที่แล้วนั้นใช้โฟซูเมนซ่าในการเล่นขัดตาทัพไปก่อน เกมนี้ต้องเช็คในส่วนของลุคชอและแบรนดอนวิลเลียมว่าจะไหวหรือเปล่า ส่วนในตำแหน่งอื่นนั้นยังพร้อมรบส่วนทางฝั่งเชลซีภายใต้การนำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดเกมนี้จะขาดกองกลางตัวหลักอย่างกองเต้ที่เจ็บไป ส่วนในรายอื่นๆของทีมนั้นก็ยังพร้อมรบ ดูแล้วเกมนี้เชลซีเทียบความแน่นอนในเกมรับแล้ว เวลานี้ยังเป็นรองแมนยูอยู่ ประกอบกับนาทีนี้เกมรุกของแมนยูก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ เกมนี้ทำให้ผีแดงมีลุ้นที่จะเบียดเข้าไปได้มากกว่า ทีเด็ดฟันลงวันนี้ต่อไปเลยปีศาจแดงแมนยูสกอร์ดิคาดแมนยูเชื่อเชลซี 2-1 ต่อกัน